เทคนิคเปลี่ยนคุณให้เป็นคนไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และลงมือทำทันที อย่ารอให้รู้สึก พร้อม เพราะความพร้อมแท้จริงไม่เคยมาถึงลองลงมือทำทันทีคุณจะพบว่ามันง่ายกว่าที่คิด ฝึกตัวเองให้เริ่มทำงานเพียง ห้า นาทีแรกแม้จะไม่อยากทำแต่เมื่อเริ่มแล้ว คุณจะพบว่าทำต่อได้เอง เช่น รออุปกรณ์ครบก่อน หรือ รอวันจันทร์เริ่มใหม่ ให้คุณเปลี่ยนความคิดเหล่านี้เป็นทำตอนนี้เท่าที่มี งานที่ดูน่ากลัวจะกลายเป็นเรื่องง่ายเมื่อคุณแบ่งมันเป็นขั้นตอนเล็กๆ เริ่มจากขั้นตอนแรกเท่านั้น ทุกครั้งที่คุณทำงานสำเร็จ ให้รางวัลตัวเองเช่นดื่มกาแฟดีๆ หรือพักเล่นเกมสักครู่วิธีนี้ช่วยกระตุ้นความอยากลงมือทำ เช่นการเช็คโซเชียลบ่อยเกินไปหรือรอบทสรุปซีรีส์หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ ด้วยการกำหนดเวลาให้ชัดเจน งานง่ายๆ เช่นการเขียนหัวข้อหรือเตรียมเอกสาร ช่วยกระตุ้นสมองให้พร้อมกับงานที่ยากกว่า อย่ารอให้ทุกอย่างไร้ที่ติดเป้าหมายคือการเริ่มก่อนแล้ว พัฒนาผลลัพธ์ระหว่างทาง เช่นการนัดหมายกับเพื่อนร่วมงานหรือเข้าร่วมกลุ่มเป้าหมายเดียวกันสร้างแรงผลักดันให้คุณทำงาน ความสำเร็จของคุณอยู่ที่ วันนี้ ลงมือทำทันที และคุณจะมองเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นในไม่ช้า